สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube คนนะครับ และแฟนเพจนะครับ นี่พี่น้อง มื้อนี้ ก็เริ่มทำการแสดงนะครับ นี่มาเปรียบเทียบนะครับ นี่ 4สายพันธุ์นะครับ พันธุ์ลาดพี่น้อง บางคนบ่ฮู้ว่าพันธุ์ลาดคือหยังนะครับ บางคนก็หัวนะครับ พันธุ์ลาดก็คือพันธุ์ทั่วไปนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ผมเอิ้นว่าพันธุ์ลาดนะครับ นี่พันธุ์ลาด เป็นหยังคือเอิ้นพันธุ์ลาดนะครับ มันก็มีชื่ออยู่นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ ต้นนะครับ จะคล้ายๆกับอีเหลืองน้อยนะครับ นี่แต่ความแตกต่างลำต้นจะใหญ่นะครับ นี่พี่น้องปลูกมื้อเดียวกันนะครับ นี่ รับปุ๋ยเท่ากันนะครับ นี่ มาเบิ่งบัดนี้ อันนี้คล้ายๆอีเหลืองนะครับ ต้นเหมือนกันเลยนะครับ ผมขอเรียกอีเหลืองใหญ่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าลำต้นนะครับ เท่าแขนนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้เกษตรยักษ์ บ่จัก 90 หรือไม่หยังบ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเกษตรยักษ์นะครับ นี่ ไผฮู้ก็บอกมาแน่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาแน่นะครับ นี่ กาบเพิ่นก็สีชมพูจังพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง นี่ คล้ายมัน 5 นาทีบ่พี่น้อง นี่ นี่ครับ อันนี้สองสายพันธุ์นี่ผมเอิ้นว่าพันธุ์ลาดนะครับ พันธุ์ทั่วไปนะครับ นี่ กะ หรือว่าผมปลูกบ่เก่งหรือจั่งใดก็บ่ฮู้นะครับ เปรียบเทียบเลยนะครับ
สวนเดียวกันใส่ปุ๋ยเท่ากัน
ใส่ปุ๋ยเท่ากันนะครับ ดินอยู่ตรงเดียวกันนะครับ มาดูครับ ดู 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 นี่ เบิ่งพี่น้อง ใส่ขวดโค้กอยู่ไสมีบ่ครับ ขวดโค้กนะครับ นี่ขวดโค้กมีครับ นี่ พี่น้อง เห็นบ่ มือก็ดำๆ เหี่ยวๆ นะครับ นี่ มือผู้เฒ่าพี่น้อง นี่
มือเสียพี่น้อง
มือแบบนี้เป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับ เบิ่งพี่น้อง นี่แหละ เห็นบ่ เปรียบเทียบเลยนะครับ นี่ ขวดน้ำกินนะครับ นี่เท่ากันพี่น้อง อันนี้ระยองนะครับ ระยอง 81 นะครับ 81 เหง้านี่นะครับ 10 โลนี่มีแล้วนะครับ 10 โลนี่คือว่ามีแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นล้มพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นเอียงนะครับ ถ้าว่าเพิ่น
ปลูกเอียงไว้ติ
เพิ่นตั้งนี่เพิ่นสิออกแบบนี้อยู่นะครับ อันนี้เพิ่นล้มพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้หัวเพิ่นนะครับ นี่ไม่ อันนี้จริงเพิ่นสิออกมาแบบนี้แม่นบ่ครับ แต่นะครับ เพิ่นสิเบี้ยนนะครับ เบี้ยน เห็นบ่ มาทางนี้นะครับ เพราะว่าต้นมันเอียงนะครับ เพิ่นโล้มนะครับ อันนี้ นี่ก็ข้องใจนะ ผมก็เลยคอดขึ้นมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งครับนี่ อันนี้อีเหลืองน้อยนะครับ นี่เปรียบเทียบใส่กันเลยนะครับ ความดกครับ อีเหลืองน้อยสิได้ความดกนะครับ แต่บางเหง้าก็มีนะครับ เหง้าใหญ่นะครับ พู้นเบิ่งโลด นี่คืออีเหลืองน้อยพี่น้อง นี่ เจ็ดกิ่งนะครับ นี่ไม่ได้แต่งกิ่งเลยนะครับ นี่กิ่งก็ไม่ได้แต่งนะครับ มาดูเอาครับ ตัดสดๆนะครับ นี่ เจ็ดกิ่งนะครับ แต่ 81 สามกิ่งนะครับ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ เบิ่งพี่น้อง อีเหลืองน้อย 11 นะครับ 11 กิโลนะครับ อีเหลืองน้อยนี่ครับ เพราะว่าชั่งมาแล้วนะครับ ไผติดตามนี่ฮู้ครับ ว่า 11 กิโลจริงนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ 10 โลนี่ครับ มีอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นหัวใหญ่ยังบ่ได้ชั่งนะครับ สิเอาเมือชั่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ สิเอาขึ้นรถเมือชั่งอยู่ อันนี้ผมมือใหม่นะครับ ผมปลูกถี่เกินไปนะครับ
ปลูกถี่ปลูกลึก
ปลูกถี่ไม่พอนะครับ ผมปลูกลึกด้วยครับ เพราะว่าผมปลูกมกรา กุมภานะครับ ผมปลูกกุมภานะครับ นี่ครับ บ่ได้ตั๋ว บ่ได้โกหกนะครับ นี่ ผมปลูกส่ำนี้เลยนะครับ นี่ เอา หยิบมาเบิ่งแหน่ หยิบมาเบิ่ง นี่ ผมก็บ่ได้ตั๋วนะครับ ผมปลูกถี่เกินไปนะครับ นี่ 20 เซน 40 เซนนะครับ นี่
หัวมันตำกันแล้วพี่น้อง
แค่ 40 เซน 50 เซนเองนะครับ ผมปลูกครับนี่ เพิ่นเลย หัวเพิ่นเลยบ่อยากยาวนะครับ เพิ่นเลยบ่อยากเป็นหวีอ้อมนะครับ
ชนกันแล้วข้างล่าง
นี่ก็ฝาก
บางอัน
เบิ่งพี่น้อง
รดก้นบ่ถึง
รดก้นบ่ถึงเพราะว่าหยัง
บางอันก็เป็นหัวแล้วก็เป็นหัวลำป้อมแบบนี้ ใหญ่เป็นลำป้อมแบบนี้เพราะว่ามันลงบ่ได้
นี่พี่น้อง เบิ่ง
มันดินแข็งข้างล่าง
นี่ก็ฝากถึงมือใหม่นะครับ อีเหลืองน้อยนี่เป็นไปได้นะครับ 80 เซนขึ้นนะครับ เว้าแบบนี้เลยพี่น้อง บ่ต้องเชื่อว่าอีเหลืองน้อยนี่หัวสั้นนะครับ บ่ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าผมทดลองมาแล้วนะครับ
ถ้าปลูกมันนานอะจริง
ก็มันนานี่ก็ 70 นะครับ 70 ถ้าปลูกมันนานะครับ นี่พวกเอา ผมสิย่างให้เบิ่งเลยนะครับ ว่าผมปลูกถี่ปลูกห่าง แล้วก็ฝากถึงมือใหม่นะครับ มือใหม่เหมือนผมนะครับ นี่ผมก็เอาประสบการณ์มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ บางคนก็ว่าผมนี่ดราม่านะครับ ผมเอาความจริงมาพูดนะครับ นี่พี่น้อง มัน 10 เดือนนะครับ นี่อีเหลืองน้อยเพิ่นสิเป็นง่าจังซี่นะครับ ถ้าว่าเพิ่นได้อายุนะครับ นี่
ถือว่าสมบูรณ์พี่น้อง มีหมากมีดอก
นี่มีหมากมีดอก บางคอมเมนต์เพิ่นว่านี่คือมันที่สมบูรณ์นะครับ ผมก็บ่ฮู้ครับ ผมก็มือใหม่นะครับ นี่ก็พูดแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็มีอยู่ สวนนี่มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ หลักๆนะครับ 81 นี่เพิ่นเอามาให้นะครับ เพิ่นให้ห้าสอบครับ ระยอง 81 นะครับ นี่ก็อยากฝากไปถึงมือใหม่นะครับ บ่อยากให้เสียเวลาพี่น้อง บ่อยากให้เสียเวลา อยากให้หาท่อนพันธุ์นะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้แนะนำขายท่อนพันธุ์ของผมนะครับ ถ้ามีพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ การนี้ก็พูดแชร์นะครับ ประสบการณ์นะครับ ให้ฟัง เอาเบิ่ง เบิ่งคักๆโลดพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง ก็เปรียบเทียบเอาครับ มาเปรียบเทียบเอานะครับ นี่มีอยู่4สายพันธุ์นะครับ อันนี้ผมให้บ่เกิน4โลนะครับ นี่ 4โลครับ อันนี้ก็บ่เกิน5โลนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้10นี่มีแล้วนะครับ นี่ ผมก็สิเอาเมือให้เบิ่งอีกนะครับ นี่ผมก็สิเอาเมือชั่งให้เบิ่งเลยนะครับ นี่ วัดกันไปเลยครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อมือใหม่นะครับ มือใหม่เหมือนผมนะครับ ผมก็มือใหม่ครับ นี่พี่น้อง มือพูน ไผว่าอีเหลืองน้อยกอน้อย เบิ่งเอาโลดพี่น้อง 3 เมตร มีครับ 3 เมตรนี่ 4 เมตรทั้งยอดหมดเลยพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง ขึ้นกอเบิด อันนี้ต้นเพิ่นบ่ได้สูงนะครับ อันนี้ประมาณเมตร 50ครับ ต้นเพิ่นนะครับ นี่บัก 10 โลนี่ครับนี่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลหมู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นพรถไถด้วยนะครับ ทางเพจ ทาง YouTube ทาง TikTok นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ